สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอาเซียน มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่ทางเพจที่รวบรวมข้อมูลและนำเสนอทางด้านสถิติในรูปแบบการจัดอันดับในประเทศโซนอาเซียนนะครับ อย่างเพจ Seasia Stats ได้โพสต์อันดับแรงกิ้งในส่วนของวอลเลย์บอลหญิงในกลุ่มประเทศอาเซียนสำหรับข้อมูลอัปเดตล่าสุดในปี 2024 พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าวอลเลย์บอลหญิงของประเทศไทยได้ทะลุระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปไกลแล้ว และตอนนี้กำลังแข่งขันอยู่ในระดับโลกด้วยอันดับที่ 13 ของโลกกับ 222 คะแนน ประเทศไทยกลายเป็นทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงระดับโลกเป็นประจำ ส่วนเวียดนามยังคงแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าที่ดีมากและอยู่ในอันดับที่ 39 ของโลก ตามมาด้วยอินโดนีเซีย อันดับที่ 55 และฟิลิปปินส์ อันดับที่ 63 มีเพียง 4 ทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น ที่ได้รับการจัดอันดับ ในขณะที่อีก 7 ประเทศ ยังไม่ได้รับการจัดอันดับในปีนี้ ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนี้เองนะครับ ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอาเซียนมากมายครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน ทั้งคอมเมนต์ชื่นชมคอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน รวมถึงคอมเมนต์เกรียนคีย์บอร์ดจากบางประเทศอีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้เองนะครับ แอดก็มีคอมเมนต์บางส่วนของพวกเขามาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนคนแรกนะครับ เขาบอกว่า ฉันเห็นด้วยและยอมรับว่าสำหรับวอลเลย์บอลหญิง ประเทศไทยยังอยู่อีกระดับหนึ่งจากชาติอาเซียนอื่นๆ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนาม พวกเขากำลังมาแรงมากๆ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ พูดถึงทีมชาติเวียดนามว่าในอนาคตเวียดนามคงจะเป็นอีกทีมที่ได้ไปเล่น VNL คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่ายังดีนะที่ฟิลิปปินส์ยังมีคะแนนอยู่บ้าง แม้จะไม่ชนะรายการอะไรเลยก็ตาม ซึ่งก็มีคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์อีกหนึ่งคนครับ ตอบกลับเอาไว้เขาบอกว่า ตราบใดที่ยังส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน คะแนนยังคงมีอยู่ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ก็ยังเป็นชาวฟิลิปปินส์คอมเมนต์ว่า ทีมฟิลิปปินส์เชี่ยวชาญเรื่องโซเชียลผู้เล่นของเราโดดเด่นมากในด้านนี้ มากกว่าการเล่นวอลเลย์บอล หรือบางทีแฟนๆวอลเลย์บอลเองก็เชี่ยวชาญไม่แพ้กัน คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ไทยเข้าร่วม VNL Volleyball Nations League ตั้งแต่ปี 2014 พบกับประเทศที่แข็งแกร่งกว่าในวอลเลย์บอล เช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น อิตาลี บราซิล รัสเซีย นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่วอลเลย์บอลไทยพัฒนาไปได้ดี ซึ่งก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับเอาไว้ 2 คอมเมนต์ด้วยกันนะครับ คอมเมนต์แรกจากชาวฟิลิปปินส์เขาตอบกลับว่า ความจริงอีกอย่างคือการวางโปรแกรม และการดูแลผู้เล่นที่ดีมาก อนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน และคอมเมนต์ตอบกลับของคนที่ 2 นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นคอมเมนต์จากชาวอินโดนีเซีย เขาได้คอมเมนต์เปิดทัวร์เอาไว้นะครับ โดยเขาบอกว่าประเทศไทยใช้ผู้หญิง 100% จริงเหรอ ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้เองนะครับ ก็มีทัวร์ลงเยอะเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์ของชาวไทย และหนึ่งในคอมเมนต์ที่ตอบกลับคอมเมนต์ของชาวอินโดคนนี้ไว้นะครับ เขาบอกว่าพวกเขาเป็นมากกว่าผู้หญิง พวกเธอเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก ทำไมถึงถามคำถามโง่ๆแบบนี้ล่ะ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เป็นชาวอินโดเขาบอกว่า อินโดนีเซียจะโดนฟิลิปปินส์แซงในเร็วๆนี้ ถ้าฟิลิปปินส์ยังคงเข้าร่วมการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง และคอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เมื่อก่อนฟิลิปปินส์น่าจะอยู่อันดับที่ 57 ตอนนี้ลงไปอยู่อันดับที่ 63 แล้ว คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ หวังว่าจะได้เห็นอีก 7 ประเทศ ติดอันดับโลกเร็วๆนี้ และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่า อันดับของทีมอินโดนีเซียต่ำ เพราะไม่ค่อยได้เข้าร่วมรายการแข่งขัน ในรายการแข่งขันที่เป็นทางการ มักจะร่วมแค่ซีเกมเท่านั้น คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่า มันน่าตื่นเต้นมากที่ได้ดูทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเล่น คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ ประเทศไทยลงทุนอย่างเป็นระบบ และประสบความสำเร็จมันถูกต้องแล้ว คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แล้วอันดับวอลเลย์บอลหญิงเอเชียเป็นยังไงบ้าง ทีมไหนมีโอกาสได้รับเหรียญรางวัลโอลิมปิกที่ปารีสมากที่สุด คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ความจริงที่ว่าผู้เล่นฟิลิปปินส์และเวียดนามสูงกว่าประเทศไทยมาก แต่ทีมไทยยังคงเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าในสนาม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ทีมอินโดนีเซียไม่มีผู้เล่นที่แข็งแกร่ง ทั้งตัวหลักและตัวสำรอง และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมชาติเวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์กำลังมีพัฒนาการที่ดี ในอนาคตอาเซียนจะมีทีมเข้าร่วม VNL มากกว่า 1 ทีม ซึ่งจากคอมเมนต์นี้นะครับก็มี 1 คอมเมนต์ตอบกลับเอาไว้เขาบอกว่า ผู้เล่นไปไม่ถึงมาตรฐานสำหรับทักษะระดับโอลิมปิก ทีมวอลเลย์บอลอาเซียนควรมีความเร็ว พละกำลัง และการเคลื่อนที่ที่มีแท็กติก คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ เขาบอกว่า อินโดนีเซียไม่ค่อยจะร่วมรายการที่เป็นทางการในการสะสมคะแนนของ FIVB อันดับอาจจะดูไม่ดีนัก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ทีมไทยคู่ควรแล้ว พวกเขาทำงานหนักมากในขณะที่ประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็กำลังก้าวขึ้นมาเช่นกัน คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไทยเคยเอาชนะทีมชาติทุกทีมในท็อป 16 ของโลกสำหรับการแข่งขันอย่างเป็นทางการของ FIVB มาแล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่า ทีมหญิงไทยถือเป็นทีมที่แกร่งที่สุดในอาเซียน เพราะเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติทุกปี ทั้งในเอเชียและระดับโลก เช่น VNL หรือชิงแชมป์โลก คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ บอกว่า ทีมหญิงฟิลิปปินส์อันดับ 1 ของโลก ทั้งในด้านสถานะคนดัง รักสามเศร้า และดราม่า และคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เขาบอกว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เป็นทีมที่ทรงพลังในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวอาเซียน จากเพจ Seasia Stats นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ที่เพจเลยนะครับ และเพื่อนๆฟังคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ